พบกันระหว่างคู่ที่1สายขอโรงเรียนเทศบาลเมืองสวรรคโลกพบกับโรงเรียนกันตังรัชดาศึกษา
ค่ะและตอนนี้นะคะน้องๆทั้งสองโรงเรียนก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะส่งโน้ตเพลงนะคะ ขอเชิญโรงเรียนที่หนึ่งค่ะคุณ โรงเรียนเทศบาลเมืองสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ และโรงเรียนที่สองค่ะ โรงเรียนกันตังรัศดาศึกษาจากจังหวัดตรังเย้ โหมาสวยงาม
จังหวัดตรังต้องแวะไปแถวห้วยยอดโน่นหนมเค้กอร่อยมาก
อ่ะมาถึงโรงเรียนเทศบาลเมือง
โรงเรียนเทศบาลเมืองสวรรคโลกสุโขทัยมาครั้งแรกเลยนะครับ ส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง น้ำตาลูกแม่ย่า
อ้าว
เข้าเรื่องเลยเพลงนี้น้ำตาลูกแม่ย่า
น้ำตาลูกแม่ย่าเพลงนี้ต้นฉบับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์แล้วคุณธีรพลแสนสุขเป็นผู้เขียนคำร้องและทำนองนะครับ แต่เรื่องของดนตรีเพลงนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงหรอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นเพลงช้าๆแต่นี่ก็อยากจะเห็นฝีไม้ลายมือของโรงเรียนสวรรคโลกว่า เรื่องดนตรีจะ
ประมาณไหนเนาะ
ประมาณไหน
จะได้แค่ไหน
ยังไงก็
รอชม
แสดงให้เต็มที่กันแล้วกัน
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์แดน
มาครั้งแรกก็ยังไม่เคยเห็นกันนะครับ
ค่ะน้ำตาลูกแม่ย่า
คือขนานแท้ดั้งเดิมของลูกทุ่งเลยนะฮะลูกคอ ลูกเอื้อนและท่วงทำนองไพเราะ ทำเพลงนี้ได้นี่
โอ้โห
ถือว่าสุดยอด คนที่ถูกคัดเลือกแม้กระทั่งคนที่อยู่เบื้องหลังที่ตัดสินใจเลือกเพลงนี้แสดงว่าต้องค้นพบเพชรเม็ดงามแล้วล่ะถึงกล้าให้เด็กร้องเพลงนี้อยากฟังฮะเพราะว่าแน่นอนมีคะแนนความยาก แล้วก็ถ้าทำได้เนี่ยคนนี้เป็นสิงห์เลยนะในแง่ของการใช้เพลงลูกทุ่ง
โอ้เดี๋ยวต้องรอชมนะคะขอบคุณค่ะ
เห็นภาพเลยครูสลาบอก
เนาะ
ลงเลือกเพลงนี้แสดงว่าเขาต้องค้นพบอะไรสักอย่าง
เพชรเม็ดงาม
อ้าว
ครูเทียมคะโชว์สำหรับเพลงนี้ครูเทียมมองว่ายังไงดีคะ
เรื่องโชว์วันนี้ทีเด็ดคือนักร้องแล้วล่ะถ้าเลือกเพลงนี้นักร้องอย่างเดียวเลยทีเด็ดนักร้องฝากใจนักร้องนักร้องพามาดีทุกอย่างจบเหมือนกัน
โชว์ไม่ต้องอะไรมาก
โชว์บางๆเบาๆโชว์แบบสบายๆไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องมากวนนักร้องเลยนะ ถ้านักร้องพามาดีวันนี้คุณ
ไป
ได้สวยมาก
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
กดดันมาก
อย่างนี้นักร้องเครียดไหมกดดันเหมือนกันเนาะ
เครียดโอ้ยเจ๋ง
อ๋อเหรอจริงหรือเปล่าอ้าวงั้นเราไปชมกันเลยค่ะสำหรับโรงเรียนเทศบาลเมืองสวรรคโลกนะคะในเพลงน้ำตาลูกแม่ย่าค่ะ
เมื่อวานไม่ยากกันแล้วไม่ยากเราซักติดนี่อันนี้จ้าดอกไม้ตังใส่ตู้เลยจ้าแล้วแต่จะซัดทานนะจ้าไว้แล้วจะไปดูหนังดูลิเกดูอะไรชิงช้าสวรรค์แล้วก็มีให้เล่นจ้านี่เลยจ้าแหมมาอีกแล้วเนาะปีเนี้ยปีแล้วก็เห็นมาเนี่ยคู่เนี้ยแหมน่ารักเนาะ ไอ้หนูไม่มาคนเดียวเราปีแล้วไม่มาแฟนแล้ว
โอ้
ดวงใจ หวนคะนึง ถึงความหลัง ร่วมปิดทองสัญญารัก ก่อนเคยฟัง ภาพนั้นยัง หลอมรวมใจ ไม่ลืมเลือน มาบัดนี้ เขาร้างไกลให้ขมขื่น ต้องกล้ำกลืนฝืนใจ ใครจะเหมือน วอนแม่ย่าดลจิตเขา กลับมาเยือน จะกี่เดือนกี่ปีเล่าเฝ้ารอเธอ
ลืมคนสุโข ทัย ดวงใจเจ้าอะไร แน่นอน หายกับสายลม จร จากพรมันนกที่จากรัง ลืมความหลังรังงานแม่ยา แล้วนอ เคยปิดทองรวม เทียครองอธิษฐานแล้วก็ สัญญาจะรักให้ นาน มาบัดนี้เขาห่างไกล ปวดใจ คิดถึงวันเคย สุขสันต์ ภาพเคยส่งมาแลกกัน กลับ พลัน เปลี่ยนแปรไม่แน่นอน ภาพยังลอนลวงตลอดเว ลา พอลาคือได้ น้ำตาขอวอนแม่ยา ซับน้ำตา ลูกที ฝากเพลงนี้ตามสายลมมา ช่วยพารักเราให้กลับมา ดี รอเฝ้ารอมาทั้งปี ไม่มี คำว่าน้ำตาคลอ ลืมลายน้องรักเคยหล่อหลอมใจ จนนานจนเนิน เกินไป แต่คนสุโขทัย ตั้งใจ คอยวันกลับมา
สวัสดีค่ะ น้องๆโรงเรียนเทศบาลเมืองสวรรคโลกนี่
อุ้ยตัวเล็กตัวน้อยเนอะ
น้องหมวยใช่ไหม
ค่ะ
น้องหมวยแนะนำตัวก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงดวงจันทร์แก้วนาติ๊บกำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ชื่อเล่นชื่อหมวยค่ะ
อายุเท่าไหร่ลูก
14 ปีค่ะ
14
น้องเขาเรียบร้อยมากเลยเนาะ
คนสุโขทัยเรียบร้อยนะ
มีพี่นี่แหละแหวกวะ ทีนี้ต้องถามอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วชิงช้าสวรรค์ของเราเนี่ยแข่งขันมาปีที่ 4 แล้ว แล้วเทศบาลเมืองสวรรคโลกไปทำอะไรมาทำไมเพิ่งมาแข่งขันในปีนี้
ก็ตอนแรกทำวงสุนทราภรณ์ก่อนค่ะ
อ๋อ เป็นวงสุนทราภรณ์ก่อน
ค่ะ เป็นวงของโรงเรียนนะคะ แล้วก็เพิ่งจะตั้งวงแล้วก็เพิ่งจะ เป็นกลุ่มเนี่ยค่ะที่มาแข่งค่ะ
เพิ่งจะรวมตัวกันมาเป็นวงดนตรีลูกทุ่งได้ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องหมวย
น้องหมวย
จ้า เราต้องคุยกับพิธีกรดีกว่าไหม
เชิญพิธีกรค่ะ
น้องเมย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอุษาพุนายกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเทศบาลเมืองสวรรคโลกชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ
น้องเมย์คะรูปแบบการโชว์ในเพลงนี้เป็นยังไงคะ
รูปแบบการโชว์ในเพลงนี้เหรอคะก็คืออยากสื่อสารเกี่ยวกับพระแม่ย่า
อย่างบอกว่าน้ำตาแม่ย่าอย่างเงี้ยแม่ย่าคือ
น้ำตาลูกแม่ย่าก็คือน้ำตาของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่จังหวัดสุโขทัย
แม่ย่าคือ
ความสำคัญของคนสุโขทัย
แม่ย่าก็คือมารดาของพ่อขุนรามคำแหง
อ๋อผู้ประดิษฐ์อักษรไทย
ใช่ค่ะ
แล้วแม่ย่ามีความสำคัญยังไงคะ
แม่ย่ามีความสำคัญก็คือ ชาวจังหวัดสุโขทัยจะให้ความเคารพและบูชาขอในสิ่งที่ตนอยากได้หวังค่ะ
เหมือนชาวโคราชกราบแม่ย่าโม
ใช่ค่ะ
ถ้าใครไปทุกครั้งก็ต้องไปไหว้แม่ย่าอย่างผมเนี่ยผมไปก็ต้องไปไหว้แม่ย่าขอพร
ใช่ ได้ทราบความหมายกันไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะเมย์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แหมเพิ่งมาครั้งแรกเป็นไงคุณสี่เหลี่ยม ทั้งโชว์ทั้งร้องโอ้โหที่มั่นใจแสดงว่าเขาดูมาทุกปีนะเนี่ย
เขาดูมาแล้วก็เตรียมตัวเตรียมความพร้อมมาดีนะคะสำหรับโรงเรียนเทศบาลเมืองสวรรคโลกตบมือเป็นกำลังใจ สุโขทัยโชว์ไปแล้วทีนี้ก็เหลือจังหวัดตรังบ้างล่ะกันตังรัศดาศึกษาไปพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามกันสักครู่เดียวกับชิงช้าสวรรค์ค่ะ